กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนการตรวจงาน นะครับ ตอนนี้เรากำลัง ไลฟ์สดนะฮะกันอีกหนึ่งครั้งนะฮะสำหรับคันนี้เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ EP ที่ 4 เนาะ EP ที่ 4 นะครับหลังจากที่เราทำการ set up นะครับการทำการเคลือบแก้วรถคันนี้กันอย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Honda Civic FK นะฮะที่ใช้เวลาในการทำที่ไม่มากนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับสีเทา เราจะได้เห็นชัดเจนแล้วนะครับว่าในส่วนของตอนที่อยู่กลางแดดนะครับมีความสวยงามมากมายเพียงใดนะครับและตอนนี้นะครับก็มาอยู่ในห้องนะครับสีทึบนะครับเพื่อได้เห็นริ้วครับของแสงไฟเวลาที่รถคันนี้อยู่ค่ำคืนด้วยนะครับขอบคุณนะครับคุณดิงนะฮะที่ให้ความไว้วางใจนะครับคันนี้นะครับเข้ามาเคลือบแก้วกับเรานะฮะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่จะบอกว่าเป็นรถที่เรียบร้อยสวยงามแล้วก็เสร็จรวดเร็วมากนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ เป็นรถที่ออกมาป้ายแดงไม่ใช่ป้ายแดงธรรมดานะฮะเป็นป้ายแดงที่ ออกมาจากศูนย์วันเดียวแล้วครับแล้วก็มาเลยนะครับ ไวมากๆนะครับ นี่พามาดูรอบๆคันนะครับ สวยจัดจริงๆนะครับ นี่ครับพามาดูกันทุกๆจุดนะครับอย่างที่เห็นนะฮะ สำหรับ Civic FK นะครับก็เป็นรถที่ได้รับความนิยมนะครับอย่างสูงในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจริงๆนะฮะเป็นรถที่มีการพัฒนานะครับในรูปของสปอยเลอร์หน้าสปอยเลอร์หลังอย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้นะข้างหลังในตอนนี้รถเนี่ยยังไม่ได้แต่งอะไรมาจากโรงงานเลยนะอันนี้มาจากโรงงานเลยนะก็เป็น diffuser พร้อมท่อคู่ออกตรงกลางเมื่อก่อนจะออกข้างๆนะฮะสำหรับคันนี้ตอนนี้ออกตรงกลางเรียบร้อยแล้วก็มีความสวยงามที่ลงตัวมากกับสีที่แปลกกว่าคันอื่นๆตามท้องถนนเป็นสีคล้ายๆว่าสีเทาลัมโบนี่เองเวลาออกแดดสำหรับรถคันนี้ จะมีผลึกนะครับสีเขียวๆอยู่ทั้งคันเลยถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟสีเหลืองให้ท่านดูนะสำหรับคันนี้นะครับใช้เวลาในการทำนะครับแค่ 24 ชั่วโมงนะเสร็จแล้วนะครับก็ขอขอบคุณท่านลูกค้ามากๆครับที่ไม่ลังเลและไม่รีรอนะฮะที่จะเอารถใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งออกมาจากศูนย์บริการเนี่ยมาเคลือบแก้วกับเราเลยเดี๋ยวเราจะเปิด นี่ให้ดูนะครับว่า เปิดให้ดูแล้วเนี่ยมันสีมันจะเป็นยังไงนี่นะครับ นี่เปิดให้ดูนะ สำหรับ สีที่ผมบอกว่าจะเป็นสีเขียวๆผลึกอยู่เนี่ยในห้องนี้ก็จะยังสามารถเห็นนะเพราะว่าในส่วนของสีเหลืองๆพวกนี้นะครับ เวลาโดนกับรถแล้วเนี่ยมันจะเห็นเป็นออกเขียวๆเป็นผลึกสวยงามมากหลังจากการเคลือบแก้วเรียบร้อยแล้วคันนี้เราพามาดูกันรอบๆคันนะฮะสำหรับรถยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะรถ Civic FK นะครับที่ได้รับการเคลือบแก้วเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เป็นวิดีโอการ ส่งงานนะครับไลฟ์สดนะครับทุกๆขั้นตอนนะครับยังเหลืออีกหนึ่งคันนะช่วงบ่ายๆเย็นถ้าอาจจะได้ส่งอยากจะส่งข้างนอกกลางแดดเหมือนกันนะสำหรับ Fortuner สีแดงแต่ตอนนี้ผมขอส่งCivic FK สีเทาคันนี้ก่อนนะครับก็เป็นรถอีกหนึ่งคันจริงๆนะที่สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยรับรู้แล้วเดี๋ยวจะมารับในช่วงเย็นๆต้องขอขอบคุณคุณริงมากๆอันนี้ขอบคุณอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่ จองคิวกันไว้นะครับก็เข้ามาตามคิวได้เลยนะครับก็ขอบคุณมากครับที่มาตามกันตรงเวลานะครับทำให้รถนี้ออกมาได้สวยใสอย่างที่ท่านเห็นนะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วนะครับติดต่อสอบถามจองคิวกันเข้ามาได้ครับเคลือบแก้วที่ไหนก็ได้ครับแต่ได้เคลือบแก้วดีมีคุณภาพและดูแลกันไปตลอดนะฮะก็มาที่เรานะครับมิกกี้จะยินดีดูแลให้อย่างนี้ทุกๆคันครับสำหรับคันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งคันนะที่มีเวลาให้เต็มที่นะแล้วเราก็พยายามจะสื่อให้ลูกค้าเห็นนะว่าทำอะไรขั้นตอนไหนยังไงบ้างนะครับสำหรับร้านเรานะครับจะเคลือบแก้วเนี่ยต้องใช้เวลาในการทำอย่างน้อย1วันถึง2วันผมจะบอกไว้ก่อนว่า2วันนะเพราะว่าเผื่อมีอุปสรรคในเรื่องของรอยต่างๆที่มีมากกว่าปกติหรือว่า สี ผิดสีที่ยากกว่าปกติเช่นสีดำอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อยๆที่รถดีๆนะครับเสร็จได้ภายใน24ชั่วโมงลูกค้าอาจจะตกใจไม่ต้องตกใจครับเรามีวิดีโอเรามีไลฟ์สดให้ดูตลอดเวลาในช่วงที่ทำไม่ได้ขาดตกบกพร่องไม่ได้ข้ามขั้นตอนอะไรไปเลยนะครับทำให้รถทุกคันออกมาได้อย่างที่ท่านเห็นณตอนนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอขอบคุณคุณริงนะฮะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกทีหนึ่งนะฮะที่ให้ความไว้วางใจและสนใจในการเคลือบแก้วของร้านเรากันมาโดยตลอดวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอส่งงานความสวยงามของ Civic FK กันในเพียงเท่านี้วันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ